สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านครับ มาพบกันหลังหวยออกนะครับ ก็ มาชมหน่อยนะครับว่ามีสูตรตัวไหนนะครับเข้าบ้างนะครับเลขก็นะครับ สี่แปดแต่เรานะครับเป็นเลขบนนะครับแปดสี่แต่แล้วก็กลับตัวนี้แค่นั้นเองนะครับ ก่อนคุยกันหลังหวยออกโปรดได้มาฟังคำเตือนของทางช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างถูกกฎหมายเท่านั้นเองนะครับ ครับคุณครับก็ผลการประกาศนะครับในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ก็ออกไปแล้วนะครับคุณครับเราก็นะครับถูกนิดหน่อยนะครับแต่อาจารย์ถูกไม่มากเพราะไปปักใจสองหลักร้อยนะครับก็สอง เก้าหกไปเลยนะครับทำไมเราถึงพลาดคุณครับอย่างเนี้ยนะครับแปด แปดนะครับก็ไม่มาบนนะครับก็เก้ากับสี่ก็ออกที่เก้านะครับเราให้แบบนี้นะครับแปด เก้ากับแปด สี่นะครับก็คือแปดเราวิ่งใช่ไหมครับแปดมันก็แปด เก้า แปด สี่นะครับมันก็ เลขออกไปที่สี่ แปดล่างนะครับก็ ถือว่าบางท่านเล่นบนเล่นล่างนะครับก็คงจะพอมีโชคบ้างนะครับออกไปเมื่อสักครู่นะครับ ส่วนสูตรที่ถูกนะครับก็คือสูตรตัวนี้เลยนะครับคุณครับเนี่ยสูตรอะไรครับตัวนี้คือสูตรชมแล้วสุขใจนะครับในคลิปที่สิบเอ็ดนะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับเนี่ยยังไม่ได้วงนะครับลองเปิดย้อนดูนะครับว่ามีจริงหรือไม่นะครับสำหรับสูตรไม่ต้องกลับนะครับก็คือออกไปเมื่อสักครู่นะครับมันออกที่หกสองเก้านะครับก็สอง มันวิ่งรับกันขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับสไลด์เห็นไหมครับเนี่ยสอง สอง เจ็ดแล้วก็สอง เก้าเลยนะครับแม่นะครับคุณครับคุณครับนี่แหละคือนะครับความเมื่อหวยออกแล้วเราถึงมองไม่เห็นอาจารย์ก็นะครับอีกสูตรหนึ่งที่อาจารย์บอกว่านะให้คุณจับเอาเองเลยนะครับปีเบเลยนะครับเมื่อเช้านะครับคุณครับนี่ก็คือตัวนี้เลยใช่ไหมครับเนี่ยคือความสัตย์จริงของอาจารย์นะครับคุณครับ แปด แปด เจ็ด นะครับกับสองแล้วก็เก้ากับสี่นะครับถ้าเราจับยังไงก็ถูกนะครับอันสองตัวนะครับเราลองตั้งเลยนะครับคุณครับเนี่ยจับเจ็ดเอาไว้นะครับเจ็ด สองตัวใช่ไหมครับและเราก็เอาอะไรเนี่ยเอาเก้ากับสี่นะครับเก้า กับสี่อ่าใช่นะครับแล้วต่อไปก็เอาสองใช่ไหมครับเนี่ยสอง อ่าสองใช่ไหมครับเนี่ยสอง สอง สองตัวนะครับสอง เก้า สอง สี่แต่อาจารย์ไปลักสอง สี่เพราะชอบเลขเบิ้ลเป็นต้นทุนนะครับมันก็เลยออกแบบนี้ไป <laughs> นะครับนี่คือสูตรนะครับคุณครับของจริงและเลขเขาสไลด์ขึ้นไปจริงด้วยนะครับเนี่ยเจ็ดแล้วก็มาเก้าเห็นไหมครับเนี่ยถ้าเราดูจริงๆนะครับเจ็ด เก้าออกไปแล้วใช่ไหมครับก็เหลือสอง เก้าตัวเดียวเลยนะครับอย่างงวดที่แล้วเนี่ยเราให้คุณครับสอง เก้าไม่ออกนะครับเดี๋ยวจะให้ย้อนดูสักนิดเดียวนะครับคุณครับมันจะได้เป็นข้อสังเกตนะครับเพราะว่าเวลาหวยออกแล้วเราจึงจะสว่างนะครับ อ่านะครับหาไม่เจอด้วยนะครับงวดที่แล้วหนึ่งสองเก้าตรงๆเลยนะครับก็ไม่ออกก็มาออกย้อนเราตัวนี้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย นี่สองนี่เก้านี่สี่ก็เก้าสองนะครับเนี่ยเห็นไหมเอาลงมาอย่างนี้ถ้ามาอย่างนี้ด้านหน้าเราก็ถูกตรงๆอยู่แล้วนะครับก็จับไปแบบนี้แปดนะครับก็คือตัวนี้แปดกับสาม แปดไปล่างนะครับแยกแยกกัน เราวิ่งหกใช่ไหมครับคุณครับก็ท่านก็คงเห็นนะครับ นี่นะครับคือของจริงนะครับแต่เราก็ยังถูกสองตัวนะครับไม่ออกสูตรหนึ่งเราก็ออกสูตรหนึ่งจนได้อ่านะครับคุณครับเนี่ยเราเอาหกมาเสียบสิครับคุณครับเราก็ถูกเลยเนี่ยเอาหกสองสี่กับหกสองเก้าซันนะครับคุณครับนี่คือคือความจริงนะครับแต่แล้วดวงนะครับบางท่านไม่ถูกนะครับแต่อาจารย์ถูกถูกหลายใบนะครับถูก เอ็น สาม ตอนนี้ก็เขากำลังเคลียร์สตังค์อยู่นะครับว่าจะได้สักเท่าไหร่นะครับก็ได้ไม่มากเลยนะครับเพราะนะครับมันเอ่อไปนะครับส่วนตัวบนนะครับอาจารย์ก็ได้มากนะครับแต่ไม่ไม่ได้เงินนะครับสองเก้านะครับคุณครับไม่ได้นะครับเอ่อเพราะเราได้เป็นล่างไปนะครับก็คือได้เอ่อสี่แปดแปดสี่นะครับก็คือในชุดเมื่อสักครู่ที่ให้ดูไปนะครับก็เยอะนะครับสำหรับเมื่อเช้านะครับอาจารย์ก็ตัวแดงเลยนะครับเนี่ยเลขเขาบังคับกันแบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ยนะเมื่อเช้าลองเปิดดูนะครับคุณครับสำหรับสูตรอ่า ตัวเด่นสามตัวงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับคุณครับอ่าก็เห็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ยอาจารย์เขียนตัวแดงไว้ให้เลยนะครับ ท่านเพียงกลับแค่นั้นเองนะครับก็สามารถที่จะถูกแต่อาจารย์ไปฟันที่สี่สี่เห็นไหมครับเลขถ้าไม่เบิ้ลนะครับมันก็ออกตัวนี้ก็ออกจริงๆนะครับก็ออกไปเลยนะครับแต่ก็ไปล่างบางท่านก็อาจจะเล่นบนนะครับ แต่บางท่านก็มีโชคก็เล่นบนเล่นล่างก็แสดงความยินดีกับท่านด้วยนะครับบางท่านไม่ถูกนี่ก็ <laughs> อย่าเพิ่งน้อยใจเลยนะครับคุณครับ เอ่อเราต้องมีสักวันหนึ่งนะครับมันต้องมีสักวันแน่ๆนะครับ อ่าแล้วก็สูตรอะไรครับอ่าสูตรที่เป็นอะไรช็อตเด็ดอะไรเนี่ยเก้าดีไหมครับเนี่ยเก้าแปดแล้วก็หกคุณครับ <laughs> มันน่าแปดมาจริงนะครับคุณครับแต่ไปล่างเอ่อนะครับก็คุณก็เห็นอยู่แล้วนะครับมันออกไปที่อะไรครับ หกนะครับสองเก้าอ่านะครับอ่าแล้วก็มาดูคู่ที่ที่เราทำไว้นะครับคุณครับแน่นะครับเลขก็ไม่น่าเลยนะครับคุณครับ มันมันพลาดจริงๆเสียดายมากๆนะครับเนี่ยงวดที่แล้วเห็นไหมครับเนี่ยงวดที่แล้วนี่เราฟันกันอย่างนี้นะครับเนี่ยสองเก้าแต่แล้วเลขออกที่สองเจ็ดนะครับออกที่เออไม่ใช่ครับเจ็ดสองออกเจ็ดสองเนี่ยตัวนี้ออกเจ็ดสองนะครับแล้วก็มาออกสองเก้าเมื่อสักครู่นะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับ ก็นี่แหละครับคือสูตรหวยนะครับเราวิ่งหกตัวเดียวเลยครับเลขสไลด์ของเราก็ไปพลาดแปดเห็นไหมครับเนี่ยตัวนี้ทำไมไม่เอาสองที่จริงแล้วสองเราวิ่งใช่ไหมครับ เออนะครับนี่นี่เลยนะครับคุณครับเมื่อมาเจอสองเป็นเลขหลักร้อยอาจารย์ก็เลยเอาสองหลักร้อยอาจารย์ก็เลยซื้ออย่างนี้นะครับสอง หกเก้าคุณคุณครับใน เอ็น สาม นะครับ ก็ได้ขึ้นมานิดหน่อยนะครับคุณครับก็ได้ไม่มากเลยนะครับ เอ็น สาม ท่านก็รู้ว่านะครับได้ไม่เท่าไหร่นะครับเพราะอาจารย์จะเล่นหวยที่ถูกแบบนี้นะครับก็คือเราไม่ต้องเสี่ยงอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับถูกเราก็ได้เงินเลยนะครับเขาก็เข้าเป๋าตังค์ให้เราเลยนะครับคุณครับ สำหรับเลขหลักร้อยของเรานะครับเห็นไหมครับอาจารย์บอกว่าจะทำให้ดูนะครับเดี๋ยวนะครับหลังจากคุยกันหลังหวยออกแล้วเราก็จะทำให้ดูนะครับว่าสองมันมาหลักร้อยจริงๆนะครับห้างวดดันนะครับผลสุดท้ายนะครับ มันไปออกหลักสิบนะครับเพราะคู่เราได้สองเก้าตรงๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาดูคู่ให้ให้ดูหน่อยนะครับ หาดูคู่ให้ให้คุณคุณดูเลยนะครับ คู่นะครับได้ออกไปเมื่อสักครู่นะครับนี่นะครับเนี่ยหนึ่งสี่เจ็ดหกสองเก้านะครับแล้วก็เลขหน้าหนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าห้า สี่ศูนย์แปดแล้วก็ตัวนี้นะครับเนี่ยศูนย์สี่หนึ่งนี่โอ้โหนะครับอาจารย์ก็ทำไว้แต่เป็นหนึ่งศูนย์สี่แต่จับเมื่อเช้านะครับมันเป็นศูนย์สี่หนึ่งอย่างนี้เลยนะครับ แม่นะครับก็ว่าจะเอานำมาให้ดูก็ไม่เห็นนะครับคุณครับ อ่ามันแยกกันนะครับ ดูคู่คู่มันเลยอ่านี่ไงครับเนี่ยเนี่ยงวดที่แล้วนี่นะครับคุณครับเนี่ย หนึ่งสองเก้าตรงๆเลยนะครับสิบเจ็ดมกราคมแล้วก็มาออกย้อนเราตัวนี้แล้วงวดนี้มันวิ่งแปดก็กลายเป็นเลขล่างไปนะครับก็อย่างนี้นะครับบนกับล่าง เราก็ไม่รู้เลยนะครับว่าเลขมันจะออกยังไงจริงๆนะครับสำหรับสูตรใบแดงของเรานะครับมันเข้าไปสลับหลักนะครับเข้าโต๊ดนะครับคือออกไปเมื่อสักครู่ก็ตัวนี้นะครับเนี่ยสองหกเก้าอันนี้เราได้ตัวเดียวนะครับคือเลขตัวนี้เรามีอ่าอย่างเราเราวิ่งเก้าใช่ไหมครับ เนี่ยตัวนี้มันกลายเป็นเป็นล่างไปได้นะครับเนี่ยก็คือมาเก้า แปดเก้าไม่ออกนะครับเพิ่งแปดเก้าก็ออกไปแล้วก็ออกสองเก้าก็ถูกต้องแล้วนะครับคุณครับแต่เราก็พลาดนะครับหกเราวิ่งสไลด์นะครับ ก็ก็ขอยินดีแสดงความยินดีสูตรตัวนี้นะครับเนี่ยเก้ากับสี่เห็นไหมครับเนี่ยเราก็ไปปักใจสี่หกไปนู่นนะครับสี่หกอ่าคุณครับอ่ามันสี่แปดนะครับหกวิ่งเนี่ยแล้วประประกบกันนะครับบางครั้งถ้าเราประกบผิดมันก็ผิดเลยนะครับอ่าเราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะมาตัวไหนมันจะออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณครับแล้วมันก็นะครับมาโผล่จากสูตรตัวนี้ง่ายๆนะครับสูตรแบบนี้สูตรที่ทำได้ตรงจริงนะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับท่านลองเปิดย้อนดูนะครับในคลิปที่สิบเอ็ดนะครับเราไปชอบสี่กับเจ็ดอย่างเงี้ยอ่ามันมีแค่สองคู่สี่มันมาจริงแต่มันไม่มีคู่ตรงนี้นะครับมันก็เลยพลาดใช่ไหมครับเขาก็ออกสองเก้าตรงๆนะครับเจ็ดเก้าออกงวดก่อนนะครับเจ็ดเก้าไม่ตรงนะครับศูนย์เจ็ดก็ไม่ตรงห้าเก้านี่กลับนะครับสองห้าก็ออกห้าสองนะครับแล้วก็มาสองเก้างวดเพิ่งออกไปเมื่อสักครู่นะครับก็จับง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยสอง เก้ากับสองสี่เห็นไหมครับเนี่ยนะครับชุดที่สิบเอ็ดนะครับชุดที่อะไรครับที่อาจารย์เขียนโลโก้ว่า อ่าอย่างนี้เลยนะครับสิบเอ็ด อ่าลองลองเปิดย้อนดูนะครับว่ามันเป็นจริงอ่าอย่างที่เราพูดหรือไม่นะครับนี่นะครับ ทีเด็ดงวดนี้นะครับ ชมแล้วสุขใจ นะครับ สามตัว สามตัวปังๆนะครับสามตัวพลาดนะครับนี่สามตัวพลาดนะครับสามตัวพลาดไปออกสองตัว นะ <laughs> ครับเนี่ยสองเก้าสองสี่พอได้สองสี่แล้วก็ไปเลยครับเอาคู่ตัวนี้เลยนะครับก็พลาดเลยนะครับ นี่นะครับนี่ก็คือสูตรนะครับคุณครับสูตรจริงๆนะครับสูตรที่ออกจริงนะครับ แต่เลขมันเยอะอาจารย์ก็ขอโทษด้วยนะครับมันเยอะจริงๆนะครับแต่มันก็พอเป็นแนวทางได้บ้างนะครับคุณครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านเมื่อสักครู่นะครับมีท่านหลายท่านนะครับโทรมาบอกว่าได้ค่าขนมอีกแล้วอาจารย์โอ้อาจารย์ก็แสดงความยินดีกับท่านด้วยนะครับเอาละครับอย่า นั่นมากนะครับคุณครับถือว่าเป็นของ สนุกสนุกกันก็แล้วกันนะครับเอาไว้ คลิปหน้านะครับก็จะมาเริ่มกันอีกแล้วนะครับว่ามันจะสไลด์ลงมาตัวไหนตัวนี้มันจะสไลด์ขึ้นยังไงนะครับมันถูกจริงๆนะครับเนี่ยสองเจ็ดคุณครับเนี่ยสองเก้าเราไม่ต้องโลภนะครับสองตัวแค่นั้นเองนะครับสองเก้าสองสี่แม่นะครับคุณครับ สวัสดีนะครับ